ในภาษาอังกฤษนะครับซูเปอร์ฮีโร่สองตัวนี้ก็มีชื่อว่า Hulk กับ Ironman นั่นเองครับ ไม่ใช่นะครับ ที่จริงแล้วตัวเขียวตัวนี้ไม่เรียกว่า hug นะครับ hug มันจะแปลว่ากอดครับ hug กันจะได้ไหมอยากจะกอด อยากจะกอด hug คือกอดนั่นเองครับ แต่อันนี้ออกเสียงว่า Hulk นั่นเองครับ ตัว L นั่นนะครับ เหมือนทีมฟุตบอล Hull City อาจจะเคยจำได้ตอนที่อยู่ใน Premier League นะครับ Hull แล้วก็ใส่คือเข้าไป แต่ก็ไม่ต้องคือมากนะครับ เดี๋ยวจะเจ็บนะฮะ ส่วน Iron Man ก็ร่อนใส่ด้วยนะครับ คือมันมีตัว R ก็จริง แต่มันกลายเป็น Silent R นั่นเองนะครับเป็น Iron Man นั่นเองครับ Iron Man ส่วนคำว่า iron ก็จะแปลว่าอะไรครับ เหล็กกล้าหรือเหล็กแข็ง ส่วนเขาเป็นมนุษย์เหล็กที่นะมีเกราะเหล็กแบบนี้ หรือที่จริงแล้วคำว่า iron ก็จะแปลว่าเตารีดก็ได้ หรือรีดผ้านั่นเองนะครับ ก็เปล่านะ ไม่ได้พูดผิด อยากจะพูดว่า Hulk Iron Man นั่นเองครับ โอ้ รีดผ้าทำไมไม่ไม่บอกกูว่า